ล่าง
ยังบ่ลั่นความจริงน่ะไปเข้าดู
นี่ อย่ามาหากวนอย่าอย่าอย่าเล่นเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะโอ้ยเอาลูกต่อไปดิ
งามแล้วมัน บ่ได้เบยน่ะ
อู้
ไปไปเข้าร้าน
เออไปหาเฝ้าร้านพุ่นนะไปเด็กน้อยเด็กเล็กเด็กน้อยน่ะไปไสเดี๋ยวไปยืนเสือไล่คู่ให้ข่อยกัน
กัน จ่ายเลยได้พันหก
บุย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือให้เมียเก็บเดี๋ยวลุงสิพาเขาป่าอยู่แหม่ ให้เมียเก็บจังได
เอาปลาบ่อยถือเงิน
เอาเดี๋ยว ไม่หาทะลุป่าไปทางอื่นแหละเนาะ
หกบาทหกบาท
โอ้โอ้ยได้หกบาท โอ้ยชีวิตนี้ชีวิตพ่อบ้าน <laughs> ชีวิตพ่อบ้าน เอามาขอบคุณครับเอามาผมนำ
ว่าบ่เข้า
บ่ทันได้ว่าหยังเลย บ่กล้าบายแล้วยันสนิมกิน
คุณนะครับไปไสเราจะบ่ไปน้ำตีหนา
คนไหนคนไทยจะรู้ได้ไงถ้าแม่น้ำใจละคนไทย
ฮะ นี่ไงอีกคนมาเส้นเจ้าไปตะเหิง
นั่นดิ
อันไหน
เอามาอีกสี่บาท
โอ้ยมันก็เกินไปละหัวหนะ
ดื่มเครื่อง
นั่นละสองขวดละยี่สิบบาท
หายากนะคะ
เอาเอาหกบาทเมื่อกี้จ่ายไปก่อนครับ
โอ้ยชิด
ใส่
เบิดเบิด เบิดเมื่อกี้เบิด
ช่วยสองบาท
เหลือกี่บาทเหลือกี่บาท
ชิดช่วยสองบาท
เหลือจากบาทเมื่อกี้ลุง
เอาไปเอาไว้กัน
โอ้คาราบาว
โอ้
คาราบาวแดง
เหลือสองบาท
วิตามิน บี สิบสอง
เอาเอาไว้เพิ่น
เอาไว้กันผี
ไว้กันพี่ ยังอีก
ล็อกคอมาไว้เด้อโอ้ย
หกบาทครับบ่เหลือครับตอนนี้เหลือสองบาท เมื่อกี้ใจายค่าละบาทไปข่อยไปอีกสี่บาทครับเงินหกบาทนั่นตอนนี้เหลือเงินสองบาทครับ
ลุง
ทำไมแต่งหน้า
เดี๋ยวออกไปครับพี่เดี๋ยวตามไปทาขึ้นพร้อมกันเด้อ ทาขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวไปน้ำกันอีกเอาเปไว้เอาเอาเอาเปไปเพื่อมันบ่ล่ะ เอาเปไปเพื่อยนปะ
ชิด
โอ้ห่อหมกโคราช
พอบอกว่าล่ะ
เออเออ
ยังไม่ได้ทาน
จะไปยังนี่จะไปยังนี่
จะไปก่อนก็ได้ไปเอาภาพก่อนก็ได้
เดี๋ยวภาพอะไรล่ะ
เจ้าไปเอาภาพก่อน
พี่อ๋อโดดมาแล้ว โดดกับไอ้หมาหมาตำรวจมาแล้ว
ก็ แอบแอบทำภาพไปก่อนก็ได้
เออ
พี่พี่ออเจ้าจะไปหลงบ่มื้อนี่นะ บ่หลงกัน
ไม่ต้องแยก
ได้ยินว่าขาขาดเลยเมื่อวานเนี่ย
แบบนี้ต้องไปกับ
ขาขาดเห็นเอารถไปรับเลยอ่ะ
ตีให้
โอ้ย อ่อนแอก็แพ้ไปครับ
ตีขาเลย
อ่อนแอก็แพ้ไปนะกัปตันนะ
ตีเอาบอก
โอ้ยขี่ไล่โพโดกซ้ำนี่ไก่รถไปรับ
ไปกับแก
โอ้ยจิ๊บจิ๊บนี่
บอก เจอน้ำไปแล้วครับ เจอน้ำแล้วครับ นี่น้ำแล้วครับ
เออ
เอฟ ซี ครับ นี่น้ำอีกแล้วครับ
เออจากพาไปเบิ่งหนามเอียงกัน
นี่ครับมดครับบวกครับ หน่อไม้ครับดูนั่นน่ะ
เดี๋ยว วันนี้เราไปทีมลุงเด้อ
โอ้ยสรุปแล้วไปหาอะไรมาเนี่ย
ไปไปกับลุงไปกับลุงเออ
นะ
วันนี้ผมเตรียมเสบียงมาด้วยของผม
ไม่อันนี้ขึ้นไปบนเขาเด้อ
เตรียมไปไหนจะถืออย่างนี้ขึ้นไปอ่ะ
สิถือขึ้นไปเลยเพิ่นบ่ลงมาเด้
ไม่ลุงลุงบอกกลับมาเด้
ต้องห่อข้าวเหนียวไปเด้
นี่ก็ก็ห่อขึ้นไปเลย
เออขึ้นไปเลยเด้ออืม
เดี๋ยวจะไปบี้บี้บี้ใส่กล่องเดียวกัน
อ่าของพี่มีแล้วกับข้าวข้าวพร้อม
อ๋อเผื่อผมด้วยเด้อผมไม่อยากถือ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมล่วงหน้าไปก่อนนะครับลุง
เอา ห่อเพื่อข่อยน้ำเด้อสัน
ครับครับครับเดี๋ยวก็ไปสักพักก็ไป
อ่า
ผมยังหาบูธสีเขียวผมอยู่เนี่ยมันไปไหนเนาะบูธสีเขียว
อ้าว ชิด
บูธใหญ่ๆสีเขียวเบอร์สิบเอ็ด
ผ้าใบก็ได้ดอก
ชิด
ผ้าใบก็ได้
ผ้าใบไม่มีใครไม่มีผ้าใบ
ฮะ
ไม่มีผ้าใบ
อ้าว นี่บ่ล่ะ ไม่ลุงใส่สักอันกูหนึ่ง
เพิ่นสิใส่ได้บ่
เออ
ฮะ
ของผมสี่สิบ เราสี่สิบห้าบุญ
ใส่เบอร์สี่สิบห้า
บอก อ๋อเท้าใหญ่
สี่สิบสองยังใส่ไม่ได้เลย
อันเนี้ยนี่ดีนะซื้อเนี่ย ใส่สบาย
เดี๋ยวไม่ขึ้นเขาอย่างนี้
ใส่สบาย
เตรียมยากำดมไปด้วยเยอะๆ ผมมีก่อย่ออยู่
ผม
มีเด้อพกกอยอไปแล้วมี
เอาสเปรย์ไปด้วย เอาสเปรย์ทาไม่ต้องเอากด
มีมีลุงพกไปเยอะเลยเนี่ย
ใช้สเปรย์ที่เป็นโลชั่นน่ะที่เป็นโลชั่นทาน่ะพอ
เนี่ยเอาไปเยอะเลยวันนี้ มีค่ะลุงมีทั้งมีทั้งทามีทั้งสเปรย์เอาไปเผื่อเผื่อทุกคนด้วย
อืม ฮันเดเห็นว่านั่นซื้อไปทำไม
อืม มีมีอยู่นั่นน่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับมีดพาหน้าไม้
กินแล้วรู้จักเก็บด้วยเนี่ยติดตรงติดฟ้า
เออ เก็บแน่อุ้ยบูจะเก็บแล้วกินเราก็เลย <laughs> เป็นคนจังสั้น
แล้วคอยโดนแล้ว
ถวายภูหลวงไม่ได้นะจ๊ะเพราะท่าน ไม่ขอรับเด้อลุงจะขึ้นภูเด้อคะอย่าขึ้นดีกว่ามั้งลุงชิดบอกลุงป้าและทุกคน เข้าใกล้คนที่มาจากกทม
ถอย ลงบัญชีก่อนเด้อ
นั่นลุง ห้ามลุงได้วันเดียวนะครับชิด
อันนี้ยี่สิบห้าบาท
รูปอ่าทูบไหม
เพราะเดี๋ยวขึ้นไปน้ำ
บายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวดิไปเบิ้งทูบไป ครับผมเดี๋ยวไปดูทูบกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย ส่งกิน ไม่ยังจะคุยยังกันจะคุยยังกัน
โอเคเนาะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่โจ ขอบคุณพี่อนงนะคะ ขอบคุณพี่เจมส์เด้ขอบคุณพี่อังตู พี่หลิวด้วย
ยังคิดไอ้ายบ่ได้ไอ้ายมาขายอยู่นี่เด้อมื้อนี้มื้อนี้
นี่เช เจ้าไปขายเจ้าไปขายยุบ
มื้อนี้ขอ มื้อนี้มื้อนี้บิณฑบาต
อ่ายุบป้าอีกว่าสิว่าให้เจ้าอีกว่าสิประจานเจ้า
มื้อ
คอยละเงึดเลย
มื้อนี้ไอ้ ไอ้ายบิณฑบาตได้ขอบิณฑบาต
ก็เจ้ากำลังหา
อะไรแจ้ง
ข้าเจ้ากำลังอันหาคนจะไปขายลอตเตอรี่เสยวะดิเมีย
ฮะ
ข้าเจ้าบ่ได้หาเลยข้าเจ้าหาผู้เฒ่า
ไอ้ไปหาน้ำอยู่
โอ้ยเนาะ
ไอ้ก็ยังเอารถไปรับกัปตันด้วยน่ะ
ตี
ก็มีความดีอยู่
โอ้ตี โอ้
เว้าถึงแหนความดีน่ะ
โอ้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  ดีแล้วบ่ฮะน่ะ
มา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 ครับมามา เอาเอาทูบไปให้พี่อ๋อจุดอยู่ได้หมู่บ้านนี่ไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อช็อตเด็ดก่อนว่าซั่น